สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีกรกฎ Cancer ทุกคนนะครับ อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้บริการข้อมูลโหราศาสตร์ธุรกิจการค้าโดยเฉพาะเหมือนเดิมครับ เกณฑ์ดวงตรงนี้นะชาวราศีกรกฎ ผมมีเรื่องตั้งใจรอคอยจะคุยกันเนาะเราก็พูดคุยอัด วิดีโอเพื่อจะนำเสนอกันมาหลายราศีเนี่ยรอคุยกับชาวราศีกรกฎอย่างนี้นะครับ ชาวราศีกรกฎเมื่อ ดูจากจักรวาลเส้นทางพลังเนาะ ที่เรียกว่าตัวสภาวะหรือสตานะนะสตานะในหลักโหราศาสตร์อินเดียเขาใช้คำว่าสตานะ นะถ้าคำนี้ดึงมาในภาษาไทยคือสถานะนะสตานะหรือสตานหรือว่าสถานะเนี่ย ดาวพระราหูเทพนะครับดาวพระราหูเทพเนี่ย ให้คุณประโยชน์กับชาวราศีกรกฎ เป็นบุญกุศล อ่าเป็นบุญกุศลแปลว่าพระราหูเนี่ยนะชอบเรามากเลยนะครับเป็นลูกรักพระราหูเลยสำหรับคนที่เกิดในห้วงเวลาราศีกรกฎ จะคิดแผน จะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์จะขายอะไรนะครับจะออกจากงานการไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ จะ ทำอะไรก็ตามนะพระราหูบอกสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ เมื่อพระราหูสนับสนุนเต็มที่เนี่ย เรื่องราวที่คาดไม่ถึงเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความโชคดีเนี่ยมันก็ไปสนับสนุนแบบน่าฉานมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ อันนั้นคือข้อมูลส่วนของพระราหูเนาะ แต่พอเราไปปรึกษาดวงดาวที่ถือสตังเราอยู่ ดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งหรือว่า ไปปรึกษาขุนคลังของเรานะว่าในคลังเรามีสตังไหมมีเงินพอไหมมีทรัพยากรพอไหม ไปปรึกษากับพระศุกร์ครับ พระศุกร์นั้นมีการโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อท่านย้ายจากราศีพิจิกไปราศีธนู ตำแหน่งนั้นนะที่ท่านย้ายไปอยู่บ้านใหม่ราศีธนูเนี่ย สะท้อนกลับมาที่ชาวราศีกรกฎ Cancer เนี่ย สะท้อนกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า Eight House นะ Eight House หรือตำแหน่งอายุบวะ นะคนไทยเรียกใช้คำว่ามรณะนะ คือเป็นช่วงเวลาแห่งการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ คนที่มีทรัพยากรมากและมีแผนแล้วก็แก้ได้นะครับคนไหนทรัพยากรน้อยแผนมีก็ยังแก้ได้อยู่นะ คนไหนไม่มีทรัพยากรเลย และแผนไม่มีด้วยอันนี้จะแก้ไม่ได้ แต่นี้ข้อมูลสองดาวเนี่ยกำลังเวทน้ำหนักกันอยู่นะครับ ก็คือพระราหูช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แม้คุณจะตกระกำลำบากหรือทำพลาด องค์ราหูเนี่ย จะช่วยให้คุณมีโอกาสที่สองที่สามที่สี่ เป็นความน่าอิจฉาในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ในเรื่องของความความไปต่อได้นะของ ปัญหาต่างๆที่เราจะพบเจอเนี่ยเราก็สามารถผ่านไปได้ แต่พอเราไปถามเงินทองสมบัติ ไปถามเงินในกระเป๋า ไปถามทรัพยากรเวลา ทรัพยากรเงิน ไปถามเทพพระศุกร์ เทพพระศุกร์บอกว่า คุณจะต้องใช้เงินใช้ทองเนี่ยกับการแก้ปัญหาก่อน ยังไม่สามารถเอาทรัพย์สมบัติเงินทองทรัพยากรที่มีทั้งเวลาเงินสุขภาพ ไปใช้ในการหาความสุข ท่านบอกมาแบบนี้เลยเมื่อดาวพระศุกร์อยู่ในตำแหน่ง Eight House นะครับก็คือชาวราศีกรกฎอยู่ในตำแหน่ง Eight House ของพระศุกร์เนี่ยท่านบอกเลยว่าแก้ปัญหามาก่อนลำดับที่หนึ่งภารกิจที่หนึ่งเลย อันอื่นไม่อนุญาตให้ทำนะครับ ไม่อนุญาตให้ทำทีนี้ พอเราเห็นข้อมูลแบบนี้ปั๊บนักโหราศาสตร์โดยเฉพาะ Vedic Astrologers อย่างผมเนี่ย ก็จะต้องมาดูว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งกลุ่มดาว ดวงใดกับพระแม่เทวี พระแม่เทวีองค์ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับสำหรับกลุ่มดาวที่ดาวพระศุกร์ย้ายไปอยู่เนี่ยนะครับมีชื่อว่ามูละ มูละนักษตราหรือพระแม่มูละเทวีเนี่ย ก็จะเป็นพระแม่ที่ดูแลเกี่ยวข้องกับต้นไม้นะครับที่ปลูกในโลกทั้งหมดเลยนะครับดูแลเกี่ยวข้องกับการให้ทานทำบุญ การทำบุญที่มีการหยิบยื่นทรัพยากรมาให้ด้วยความเมตตากรุณา พระแม่เทวีมูละนี้นะครับ เป็นพระแม่เทวีที่ควบคุม สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีความสำคัญ ถ้าผมอธิบายแบบนี้ท่านผู้ชมนึกแล้วมันไม่เข้าใจนะครับ ผมอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาถึงล้อรถที่เราใช้ขับกันอยู่เนี่ยนะครับรถยนต์เนี่ยนะครับ ที่ที่ล้อของเขาเนี่ยจะมีน็อตที่เรียกว่าดุมล้อนะครับน็อตที่ยึดไว้แล้วให้ตัวล้อรถเนี่ยมันติดอยู่กับรถได้นะครับมันจะมีน็อตอยู่หลายๆตัว มูละแปลว่าความสำคัญของน็อตหนึ่งตัว นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาน็อตตัวหนึ่งออกนะครับ ถามว่ารถไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ แต่รถก็จะขาดความแข็งแรงไปเลย นะถ้าเราขับไปเรื่อยๆ ความไม่สมบูรณ์ ความไม่สมดุลของน็อตตัวเดียวที่ขาดเนี้ย มันจะค่อยๆทำให้น็อตตัวอื่นค่อยๆคลายตัว และถ้าถอดออกเป็นสองตัวสามตัว หรือครึ่งหนึ่งนะครับนะ ไอ้ล้อนี้อาจจะหลุดออกจากตัวตัว เพลาได้สักวันหนึ่งหลุดออกจากตัวรถได้ในสักวันหนึ่ง มูละเนี่ยคือความสำคัญที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะนั้นเมื่อมาพิจารณาตรงนี้แล้วนะ ผมก็จะสรุปเป็นคำพยากรณ์แบบนี้ว่า ในช่วงปักษ์ที่สองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีกรกฎ สิ่งใดที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ให้จัดการก่อนเรื่องแรก สิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บเล็กๆน้อยๆ เป็นตาปลาเป็นผื่นภูมิแพ้ เป็นอะไรที่เราใช้คำว่าทนได้ทนไหว เปลี่ยนใจมาไม่ทนแล้วตั้งใจรักษาเอาให้หายขาด นะครับ เพราะว่ามูละเมื่อเข้าตำแหน่งอายุบวะนั้นชัดเจนในลักษณะตำราว่าต้องฟื้นฟูสุขภาพ แต่ฟื้นฟูเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มันชนะก่อน ให้มันผ่านให้มันหายขาด ให้มันจบให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วองค์พระราหูเนี่ยนะเวลาเขาให้โชคให้ลาภกับเรา เราจะได้พร้อมรับจริงๆ นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเรามีโชคลาภที่ดีเหมือนภาชนะที่จะได้ตักอาหารอร่อยนะครับ มาวางบนภาชนะนี้ แต่ภาชนะนี้เนี่ย มันมีฝุ่นเล็กๆอยู่ มันไม่ได้สกปรกมาก แต่มันมีฝุ่นบางๆเคลือบอยู่ แบบนี้ก็เรียกว่าแย่แล้วครับ ถูกไหมครับ เหมือนเราไปทานกับข้าว ร้านอร่อยในร้านอาหารเนี่ย แต่เขาเอาจานที่มีฝุ่นบางๆ แบบบางๆ แต่เราเอามือลูบไปก็รู้ว่ามีฝุ่น เราก็ไม่กินแล้วนะครับ ต่อให้อาหารอร่อยแค่ไหน เนี่ยดวงเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้ เพราะนั้นเรื่องแรกที่ต้องทำก็คือเช็ดฝุ่นออกไปก่อน เอาให้จบ เอาให้สะอาด แล้วเดี๋ยวโชคลาภที่ทำงานจะได้ทำงานได้แบบไม่มีมลทินนะครับ ไม่มัวหมอง นั่นก็คือกำลังของชาวราศีกรกฎ Cancer นะครับ สำหรับ Cancer นะ เฉพาะเลยนะ เฉพาะชาวราศีกรกฎ ผมอยากให้มีโอกาสเนี่ยไปสักการะบูชาองค์พระขันธกุมาร นะครับ องค์พระขันธกุมารหรือการติเกยะหรือกัตตเกยะเนี่ยทางอินเดียใต้มีชื่อว่าองค์มูรูกันนะมูรูกันเขาเรียกกันชื่อนี้ สุพระมัญญามูรูกัน หรือว่าอินเดียเหนือก็กาติเกยะ หรือว่าพระขันธกุมารบ้านเราเนาะ ไปบูชานะครับ ที่ใดที่มีพระแม่ปารวตีที่นั่นพระขันธุกุมารสถิต บางครั้งเราหาเทวรูปไม่ได้ก็ที่ใดมีองค์ศักติปารวตี มีองค์ศักติมหากาลี มีองค์ศักติทุรคา มีองค์ศักติพระแม่อุมาเทวี เป็นพลังงานเดียวกันหมด ที่นั่นก็จะมีพระขันธกุมารสถิตด้วยนะครับ บูชา นะการบูชาก็น้ำนมสดรสจืดหนึ่งแก้ว น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว นั่นก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วอธิษฐานให้สิ่งที่เราติดขัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าได้ขวางลาภใหญ่หรือโชคใหญ่เลย แล้วพิสูจน์ดูครับว่าช่วง สี่สิบห้า วันจากนี้ไปคุณจะปังขนาดไหน ท้ายนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้นะครับ คอมเมนต์คุยกันผมอ่านตลอดนะฮะ กด สิบเก้า สองหนึ่ง สี่สิบห้า ไว้ในคอมเมนต์ ถ้าไม่รู้จะคุยอะไรก็กดนี้ไว้ละครับ หรือจะมีอะไรอยากพิมพ์คุยอาจารย์มงกุฎก็พิมพ์มานะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าในปักหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ ดาวจะขยับกระดึบกระดึบกันไปต่อ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ